สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับทางร้านของเรา ร้านเราจะเป็นร้านขายกางเกงยีนรีวายมือสองขายเฉพาะรุ่น 501 รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะฮะลูกค้า มาดูกางเกงยีนรีวายรุ่น 501 มือสองตัวนี้ เป็นสีบลูยีนเข้มๆเข้มมากเลยนะลูกค้าตัวเนี้ยเนี่ยตะเข็บขึ้นเป็นลางๆนะฮะตะเข็บขึ้นเป็นลางๆทั้งสองข้างเลยสวยๆเป็นผ้าเนื้อทราย กางเกงตัวนี้จะเป็นผ้าเนื้อทรายเป็นงานประเทศอียิปต์นะฮะ กางเกงตัวนี้จะเป็นงานประเทศอียิปต์ขนาดตามป้าย W 29 L 34นะฮะขนาดตามป้าย W 29 L 34ขนาดวัดจริง L 28 ยาวทั้งตัว 41 ปลายขา 7.5 เลขหลังกระดุม 4985 กางเกงตัวนี้ราคา 1,850 บาท เป็นสีบลูเข้มๆนะฮะ เป็นสีบลูเข้มๆเข้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วลูกค้าลองพิจารณาดูนะครับ ตามภาพตามคลิปเลยนะฮะ ในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้น ในคลิปอย่างไรตัวจริงอย่างนั้นลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ราคา 1,850 บาท Made in Egypt ติดต่อ 096 151 9525 หรือ 080 984 3868